ครับ ฉีดใส่ได้เบิด
ครับ
ตัวนี้มันคุ้นอยู่ดอกนี่
คนนั้นเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปทางในก็ได้
อ่าเดี๋ยวผมยืนท้ายมา อืม เขาก็ฉีดใส่งัวจังสิก็ได้เลยนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
จังจังงัวน้อยนี่ก็ฉีดใส่ลูกมันได้อยู่แม่นบ่ครับ
ได้ครับฉีดได้เบิดบ่เป็นพิษเป็นภัยครับ
โอ้อันนี้มันไอ้ บ่เป็นสารเคมีแม่นบ่ครับ
บ่ครับ
อ่า เห็นนะครับพี่น้องก็ฉีดพ่นคอกพ่นหยังได้เด้อครับเด้อ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการทำความสะอาด
ทำความสะอาดฟาร์มครับ
ครับผม
ครับ
นี่ โอ้นี่แหละครับพี่น้องครับเอาลองใส่เบิ่งกันได้เด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้เขาฉีดสมือเลยแม่นบ่ครับนี่
บ่ครับ อาทิตย์หนึ่งครับฉีดเทื่อหนึ่ง
โอ้อาทิตย์หนึ่งฉีดเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ครับ ผมฉีดอาทิตย์หนึ่ง
ที่นี่เพิ่นฉีดอาทิตย์หนึ่งนะครับพี่น้อง เอา นี่แหละผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยเอาไปลองใช้กันครับพี่น้องครับ
เบิดพอดี
อ่า อ่าพอพอแล้วเราพอดีครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะเดินทางมาไกลพอสมควรนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องครับบ้านโพนสิมตำบลสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องครับกสิพาพี่พาน้องนี่มาเบิ้งนะครับพี่น้องครับเก็บสาระความรู้ไปน้ำนะครับพี่น้องครับเพราะว่าผมได้ทราบข่าวมาว่าคอกนี่ก็ เป็น lumpy skin คือกันนะครับพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ฉีดยานะครับพี่น้องครับอ่าเพิ่นใส่อีหยังเนาะ lumpy skin จังหายนะครับพี่น้องครับกสิพาพี่พาน้องมาพูดคุยกับทางเจ้าของงัวเพิ่นนะครับพี่น้องครับ เอาที่พาพี่พระน้องไปพูดคุยกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ครับผมพ่อสุทัศน์ครับ สุทัศน์ชูรัตน์
สุทัศน์ชูรัตน์นะครับพี่น้องครับ
ครับ อยู่บ้านพุทธสิม
ครับผมเอาพ่อถามในปัจจุบันนี่ของพ่อมีงัวอยู่นี่จักโตครับ
ก็มีอยู่สี่ตัวครับ ตัวห้าก็เขาก็ออกได้อาทิตย์กว่าๆนั่นแหละครับ
มีงัวเกิดใหม่น้ำนะครับพี่น้องบัดนี้ไอ้จังของพ่อนี่ งัวอยู่นี่นี่สี่ห้าตัวนี่เป็น lumpy skin จักโตครับพ่อ
เห็นเป็นสองตัวครับ
สองตัวนะครับเดี๋ยวสิพายางไปเบื้องทางนี้นะครับเนาะอ่าเป็นสองตัวแล้วเพิ่นใส่วิธีการรักษาจังไดนะครับเอาพ่อบ้านเฮานี่เป็นหลายบ่ครับ
หลายครับตายก็มีครับตายหลายอยู่ครับ
โอ้ ตายกับมีแต่ว่าของเฮานี่เป็นสองตัว
ครับ ครับ
สองตัวนี่เป็นมาโดนไหมครับพ่อ
ก็สิได้ เดือนละครับ
เอา
เดือนกว่าๆแล้วล่ะ
มีมีตัวไหนเป็นเนี่ยครับพ่อ
ครับตัวนี้ก็เป็นบ่หลายครับ มีตุ่มสองตุ่มแหละครับอยู่ขาทางนั้นครับ
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวพาขอเบิ้งทางไหนเนี่ยพ่อ อ่านี่นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งอ่างัวที่เป็น lumpy skin นะครับเด้อพี่น้องครับ เอา ไอ้แต่ว่าตอนนี้อ่าคิดว่าน่าจะหายแล้วละครับพี่น้องครับ
ไปทั้งพุ่นบักละ ยับไปพุ่น
เอา
ไปทั้งพุ่นอวยไหมเพิ่นเบิ้งโลกไป
อ่า ไป
เออนี่ครับนี่นี่
ไหนครับตุ้มโอยุหมองขามันนี่นะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่นะครับเป็นงัวตัวผู้นะครับพี่น้อง
นั่นครับตุ่มหนึ่งนั่นครับอยู่ล่างนั่นครับนั่นนั่น
โอตรงขาขวาด้านล่างนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับครับครับนี่แหละครับที่เห็น
อ่า นี่นะครับเราสิพามาเบิ่งทางนี่นะครับบัดนี้จัง lumpy skin นี่เป็นมานี่เป็นมาโดนไปครับ
ใช่ครับ
เป็นมาโดนไปครับตอนนี้
ทั้งส่วนภาพรวมบ่ครับ
แมนครับ
หรือแต่ของผม
เอาเฉพาะของของของพ่อนี่ครับ
ครับก็เป็นได้เดือนนี่แหละครับเดือนกว่าๆนี่แหละครับ
เป็น เป็นได้เดือนหนึ่งนะครับพี่น้องครับเป็นได้เดือนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะหายหมดแล้วนะครับตั้งตัวนั้นเนาะ
ครับ ครับ มันมันมันทำทาที่หายแหละครับ
อันนี้มีสองตุ้มแค่นี้เนาะพ่อเนาะ
ครับตัวนี้มีสองตุ่ม
โอ้บ่บ่ลามนะครับพี่น้องครับมูลังคนนี่เพิ่นลามไปนี่รักษายากเลยครับบัดนี้ถามเนี่ยเห็นพ่อบอกว่านี่ไอ้ ของเขานี่ รักษาโดยบ่ต้องบ่บ่ให้หมอมาฉีดยาเลยแม่นบ่ครับนี่
บ่ได้ฉีดครับ
อืมเฮ็ดจังไดครับบัดนี้ใส่เฮาใส่อีหยังใส่สมุนไพรหรือว่าใส่หยัง
ก็ ผมอัน เอาเอ้ยมาอัดกันเอ้ยเอ้ย
เออ อย่าฟอกไปลูก
อัดไว้อัดไว้
เออ
ผมเบิ่งโทรทัศน์เห็นเพิ่นอันใส่กินดีมีใช้ให้ม้าให้อีหยังเพิ่นกินนะครับให้งัวให้หยังเพิ่นกินผมก็คิดพ้อนะครับ
อืม
คิดพ้อล่ะงัวเป็นตุ่มผมแล้วคิดพ้อผมก็เลยสั่งมาให้กินเบิ่งนะครับ
ครับ
กินแล้วผมก็เบิ่ง อาการว่ามันสิดีขึ้นบ่หรือจังใดนะ
ครับ
ครับ คันหาอาการบ่ดีขึ้นผมจังสิเอาเอิ้นหมอมาฉีดยาว่าซั่นนะครับ
อ๋อครับผม
แต่ว่ามันก็ ผมก็ซ้อมเบิ่งอยู่ดนอยู่มันก็บ่ลามไปเรื่อยนะครับมันก็คือจัง
ครับ
กินยากินหยังบ้านนี้มันก็ค่อยไข้มาเลยแหละครับตุ่มมันก็ยุบลงแห้งลง
อืม
ก็เลยเลี้ยวไปครับบ่ได้ฉีดยาครับ
โอ้แต่ว่าตุ่มที่ใส่ไอ้ที่ยุบลงไปนี่ก็บ่ได้ฉีดยาเลยเด้อครับพี่น้อง
บ่ครับ
บัดนี้ตัวใดที่เป็นอีกตัวน้อยนี่แม่นบ่ครับ
ตัวน้อยครับ
ตัวน้อยนี่นะครับพี่น้อง
ตัวน้อยเป็นลายกว่าตัวนี้ครับ
ตัวน้อยเป็นตรงไหนนะครับโอ้หน้าหน้าก็เป็น
นาก็มีอยู่บ้านก็มีครับอยู่ทั้งก้นก็มีครับ
แต่ว่า แผลมันหายหมดแล้วตัวพอนั่นไหม
ครับ
อ่า
ยังแต่แผลหนึ่งอยู่ทั้งก้นแหละครับยังบ่ทันหาย
อ่า เดี๋ยวถ้าเบื้องตัวนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังเบิ้งนะครับเด้อว่าผลิตภัณฑ์ที่เพิ่นใส่นี่มันมันเป็นรูปร่างหน้าตาจังไดแล้วก็อันจักบาทนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันเนาะ อ่า นี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูคอกนี้ครับพี่น้องตัวน้อยนี่แหละที่ว่าเป็นหนักจุดท้ายนี่แม่นบ่ครับนี่แผล
แม่นครับนี่ละตุ่มนี่ละตุ่มใหญ่กว่าหมู่
แผลมันได้ ตกสะเก็ดแล้วตัวครับพี่น้อง
ตัวนี้จะแค่เดียวเลยครับ
อ่าว่าเป็นหยังครับผม เอานี่นะครับพี่น้องครับกะสิพาพี่พี่น้องเบิ่งอ่า ผลิตภัณฑ์ที่เพิ่นใส่นะครับพี่น้องครับที่พอสุทัศน์เพิ่นใส่อยู่ในคอกงัวนะครับพี่น้องไหนพ่อครับอันนี้แม่นบ่ครับที่ที่ใส่อยู่นี่
นี่แหละครับ
ผลิตภัณฑ์อ่าเดี๋ยวนะครับผมจะให้เบิ่งชัดๆครับพี่น้องครับ อันนี้ กินดีมีชัยนี่นะครับพี่น้องอันนี้หมายถึงกล้องหนึงนี่มันสิเป็นไอ้ มีจักซองครับพ่อ
สิบสองครับ
สิบซองนะครับเนาะนี่นะครับอ่า
สิบ สิบสิบสองครับสิบสองสอง
อ๋อกล้องหนึ่งมีสิบสองซองนะครับพี่น้องครับนี่แหละซองหนึ่งกับที่มีลักษณะแบบนี้บัดนี้การใส่เนี่ยมันเป็นผงมันบ่ครับตัวนี้
ครับ แม่นครับ
เป็นผงใส่นี่ใส่จังไหนครับพ่อ
ใส่กะ เอา ขวด
อ่า
ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับใส่น้ำมา
อ๋อ
ครึ่งขวดครับ แล้วก็สีกอันนี้เทลง เทลงแล้วบาดนี้เขย่าซะกันนะครับ
ครับ ครับ
เขย่าให้มันแตก
ครับ
ครับบาดนี้ก็เขย่าแล้วให้มันแตกแล้วก็เอาจังเอาน้ำเติมให้มันเต็มครับแล้วก็เอาจังเอาไปไว้นะครับบ่มันให้กินรวดนะครับ
ครับ อ่า
เอาไปไว้ได้จัก ผมก็เอาไว้เป็นคืนพุ่นแหละครับ
อืม
มื้อหน้าจังเอาให้กินนะครับผสมน้ำให้กินครับ
ครับ ครับก็สรุปว่าตัวนี้ซองหนึ่งนี่ก็คือผสมน้ำให้กินมาครับ
ครับ
วันนี้กล่องหนึ่งมีสิบสองซองนี่กล่องละเท่าไหร่พ่อ
พันห้าครับ
หนึ่งพันห้าร้อยนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่เด้อผู้ใดอยากจะเอาไปลองใส่ก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าพ่ออยู่นี่เพิ่นก็ใส่แล้วก็ถือว่าได้ผลอยู่แม่นบ่ครับพ่อ
ครับได้ผลครับ
อ่า
งัวกินเฟียงแต่กี้บ่ค่อยกินเฟียงเลยครับ
อ่า
บ้านนี้ได้กินตัวนี้ห้วยกินเฟียงดีครับ
ก็คือเฮ็ดให้งัวกินอาหารได้ดีขึ้นนะมันบ่ตัวนี้
แม่นครับ
อ๋อ ก็แสดงว่าไอ้ที่เอามาใช้ใส่นี่ก็คือเห็นผลแตกต่างได้ชัดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับแต่ก่อนแต่ก่อนนั่นเอาเฟียงไว้ให้นี่มันสิบ่เบิดนะครับ
เอา อืม <laughs> บ่หมด
<laughs> มันสิทากินแต่หญ้านำเฮานะครับ
โดด ครับผม อ่า ตัวนี้ก็ถือว่าเกลี้ยงเลยว่าซั่นเนาะครับพี่น้องครับ
ครับเดี๋ยวนี้ว่ามันกินดีกว่าเก่านั่นล่ะครับ
อืม
<laughs> ซอยซอยซอยทั้งหญ้าได้นะครับ
อ่า อันนี้อันนี้พ่อไอเอามาจากกล้องเหรอครับเอามาใส่
เพราะก็ใส่กล้องเดียวนี่ครับ
ลองมาลองเบิ่งกล้องเดียวก่อนก็เอามาใส่ช่วงที่มีไอ้งัวเป็นโรค
ครับ
lumpy skin นี่แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ บ่บ่คิดว่าสิเอาหมอมาฉีดยาเลยมันเถอะตอนนั้น
ก็ก็บ่ผมคิดพ่อตัวนี้ก่อนนะครับก็ผมว่าขอเอาตัวนี้มาลองก่อนว่าท่านนะครับ
เออเออ ครับผม
ก่อนสิฉีดยาก็ได้ว่าท่าน
อืม
ก็เพิ่นก็คือว่ามันดีอยู่ว่าท่านนะ
ครับ
ผมครับผมก็เลยสั่งเลยสองมื้อเท่านั้นแล้วเพิ่นก็เอามาส่งพอดีก็บ่ดนนะ
เออ บ่โดนนะครับพี่น้องครับก็อันนี้ผู้ใดมีอ่าเทคนิคดีๆนะครับในการรักษาป้องกัน
ครับ
lumpy skin นะครับพี่น้องครับก็เอามาแบ่งปันกันนะครับพี่น้อง
หัวท้องผมก็ให้กินนั่นออก
ก็ โอ้จัง
ออกลูกแล้ว
บัดนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยว <laughs> ป้าออกไปทางพุ่นพ่ออ่าบัดนี้ในส่วนของอ่า งัวเพิ่นหลายๆอยู่นี่นะครับพี่น้องเป็น lumpy skin สองโตนะครับพี่น้องแต่ว่าทั้งหมดนี่มีห้าโตงัวบ่ทันได้เป็นก็ก็ให้กินได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับเพราะว่าอยู่นี่มีงัวท้องตอนนั้นตัวนี้มันออกลูกแล้วล่ะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งทางนี่พี่น้องครับ เอา มีสองตัวแต่ว่าให้กินทุกตัวก็แสดงว่า อ่าหมูที่บ่ทันเป็นนี่ก็มันก็ป้องกันได้อยู่แม่นบ่ครับคิดว่า
ก็สิแม่นตัวครับมันก็สิจังใดบ่มันสิสร้างภูมิคุ้มกันของมันก็บ่จัก
เออ นี่นะครับอันนี้เขาก็เอามาใส่ตามที่เพิ่นว่าดีก็ถือว่าได้ผลแม่นบ่
ครับ
อ่า
เว้าพื้นผมว่าได้ผลยุ่นแล้ว
อืม บัดนี้จังว่าตัวนี้นี่เป็นโอ้ลูกคือแดงน้ำเด้อบ่
<laughs> จังว่า
กังว่า
เป็นน้ำกินอันนี้บ่วะ
แดงจนที่ดำพี่น้อง ฮึบ คิดว่าเป็นน้ำกินอันนี้บ่ว่าติ
ครับ <laughs> ว่าตัวพี่มันบ่แดงนะครับ
สีตัวแม่นี่บ่แดงใหม่ตัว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 นั้นบ่แดงใหม่เป็นตัวพีมันเนาะตัวนั้นเนาะ
ครับครับตัวตัวนั้นเป็นเป็นพี่ตัวนี้นะ
ที่มันเป็น ตัวนี้ออกได้จักมื้อเหรอครับ
มันออกวันที่ห้าครับ
หาวันนี้วันที่ประมาณยี่สิบบ่ยี่สิบเอ็ด
เมื่อ มันจักมือล่ะมือนี่วันที่ห้าโอ้มันออกวันที่ห้าล่ะ
อ่ากับ ประมาณก็เกือบเกือบสามอาทิตย์แล้วครับเอาบัดนี้พองัวตัวนี้ว่าเป็นตอนที่ให้กินอ่าผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยตรงนี้นี่ ก็ถือว่าเป็นงัวท้องอยู่เนาะ
แม่นครับ
งัวท้องก็กินได้เป็นบ่ครับนี่
ได้ครับ
โอ้
<laughs> นี่ละผมให้กินนี่
โอ้สี
นี่ลูกออกมานี่
พอผมถามในไอ้ตัวนี้ลูกตัวใดครับนี่ลูกพ่อใด
ลูกพ่อ ซีไว้หนึ่งสองสองครับ
ซี วาย หนึ่งสองสองอ่ะตัวนี้คนก็เริ่มเหรียญหลายขึ้นกันนะครับพี่น้องครับโอ้เบิ่งสีแล้วพี่ใดพี่น้องใครอยากจะได้ ซี วาย หนึ่งสองสองมาใส่นี่แหละลูกออกมาตัวแม่ นี่ พุ่นแตกต่างกันอย่างคักเลยกับตัวพีมันนะครับเด้อ บ่แดงเข้มนี่ครับพี่น้อง เอานี่แหละผลิตภัณฑ์ บัดนี้ถามนะครับไปในส่วนของไอ้โรค lumpy skin นี่ เป็นโรคเขามาใหม่นี่ตอนเป็นที่แรกๆนี่เขารู้สึกตกใจบ่ว่างัวเขาเป็นตุ่มเออ
ตกใจ ตกใจอะเนาะครับเห็นของหมู่เพิ่นเปลี่ยนหลายบ้านนี่ก็ได้ยินว่าตายก็มีว่าซั่น
ครับ
ก็ตกใจแล้วบ้านนี่มาของเจ้าของมาเปลี่ยนแฮงตกใจหลายแล้วครับ
อืม ครับ อันนี้พันหาก็แสดงว่าเอาอยู่บัดนี้หมู่ข้อข้างๆกันที่เพิ่นรักษาแล้วเพิ่นก็จนจะหายหรือว่าตายที่เพิ่นเหมือนกันหลายปานใดพอได้คุยกันบ่ครับ
ผมก็ได้ยินแต่เพิ่นว่าเบิดเบิดหลายอยู่นะแต่ว่าผมก็บ่ได้สอเพิ่นฮอดปานนั้นเนาะก็เกรงใจเพิ่นนะ
ครับ แต่ว่าเมื่อหลายอยู่เห็นว่าเพิ่นก็เป็นแบบไล่ไล่เต็มตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
บัดนี้หมู่เพิ่นนี่ รักษาเมื่อหลายสมมุตินะบางบางคนงัวตายอีกครั้งพี่น้องครับ
แม่นครับอัน
เอา
แม่ละแสนก็ก็มีครับซุ้มเพิ่นตายนั่นตายทั้งลูกทั้งแม่เลยครับอยู่อยู่ในตำบลสิงห์
โอ้ ครับ ครับผม เอานี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ของพ่อเลี้ยงงัวนี่ไปไอ้ขายน้ำตลาดบ่ครับหรือว่ามีนายห้อยเมาอยู่คอกครับของเขานี่
ก็บ่ได้ไปน้ำตลาดดอกครับคันหามันคันหาเฮาอยากขายก็มีนายฮ้อยมาเอาครับ
ครับ ก็เลี้ยงเลี้ยงแบบชาวบ้านนี่นะครับเนาะ
แม่นครับ
คันมันหลายนี่เขาก็แบ่งขายนะครับ
ครับ แต่ว่าตอนนี้คิดว่าสิสิบ่ทันขายง่ายดอกผม
อ่า
ผมสิจงไว้ให้มันหลายๆตัวกว่านี้ผมสิเฮ็ดคอกใหม่
โอ
ผม้สิผมผมสิเลี้ยงหลายบาน
เสียหายมันเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เห็นมันขยายฝูงเพิ่นนะครับพี่น้องครับ
ครับแม่นครับ
เอา นี่เด้อครับพี่น้อง อ่า บัดนี้ไอ้จัง งัวหมูอยู่นี่ไหมครับ จังแต่ละตัวนี่อ่าการเลือกพอพันธุ์นี่มาใส่ของเฮานี่เฮาได้มีการศึกษาข้อมูลจังได๋เฮามักพอนั่นพอนี่จัง ซี วาย หนึ่งสองสองจังซี่สิเอามาใส่นะครับ เฮาไปได้ไอ้รู้จักพอ ซี วาย ตัวนี้มันจะใส่ครับ
ก็เห็นอันซุ้มอันเพิ่นเกิดแล้วนะครับ
โอ้ <laughs> อันนี้ก็รู้สึกว่าสีมันสิเป็นเข้มปานนี้บ่พ่อ
ครับ
คิดว่าที่เข้มปานนี้บ่ตอนนั้น
บ่แล้วครับก็เห็นพี่มันจังท่านเนาะมันออกมาแล้ว
เออ ครับ
มันได้สองตัวเลยนะครับตัวแม่นี่
แม่นี่ก็คืออันนี้ตัวที่สองบ่ครับนี่
บ่ครับนี่ตัวที่สามเด้
โอ้
ก่อนผมซื้อมานั่นเพิ่นได้ตัวหนึ่งแล้ว
ตัวหนึ่งมันนี่ไปซื้อตัวนี้มาเป็น
ครับ
แม่ลูกหรือว่าท้องครับ
หัวท้องครับ
อ๋อ
นั่นละมาออกตัวตัวพี่มันนั่น
ครับผม เอา
ครับ สองตัวนั้นบ่แดงมีตัวนี้แต่แดงกว่ามูล
ครับ บัดนี้ตัวนี้เด้อครับตัวหนึ่งแม่พันธุ์ใหญ่อยู่ฟาร์มตัวนี้ได้มาโดนไปครับตัวนี้
โดนแล้วครับผมเลี้ยงแต่เป็นสาว
เรื่องจะเป็นงัวสาวนะครับพี่น้องครับเอาบัดนี้มีคนมาถามเขาบอกว่าเขาใส่อย่างงัวเขาคือเศร้าไว้แท้จังซี่ไหมครับ
ครับ
<laughs> พ่อข้างๆเพิ่นมาถามว่าคือบ่ได้ฉีดยานะ
<laughs> ผมก็บ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้เว้าสู่เพิ่นฮอดเพิ่นฟัง
โอ้เต เป็นอย่างคือบ่บอกเพิ่นครับไม่ยันเพิ่นว่า
ย่านเพิ่นย่านเพิ่นหัวขวน
เต้
ครับ
ยันหัวผลคือบ่เอิ้นหมอมาฉีดยากันที่ว่าแล้วเนาะแต่ว่าบัตรไอ้เดี๋ยวนะครับให้เบิ่งชัดๆพี่น้อง
ครับ แต่ว่าแต่ว่าตอนตอนมันเช้าแล้วนี่ผม เว้าสิเว้าสู่เพิ่นฟังอยู่นั่นแหล้ว
เออเออจังได๋ก็บอกคนนี้นะครับได้มีเทคนิคดีๆนี่นะครับพี่น้องครับที่ให้เบิ่งคักๆอ่าอันนี้งัวเพิ่นบ่ได้ฉีดยาเด้อครับพี่น้องเด้อแล้วก็ให้ให้งัวอยู่ในคอกที่หมู่บ่ทันได้เป็นนะครับพี่น้องเพิ่นให้กินตัวนี้นำเด้อพี่น้องครับอันนี้ซื้อกินดีมีชัยว่าซั่นล่ะครับพี่น้องครับกะเบอร์โทรผมก็สิขึ้นไว้ให้หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องผู้ใดอยากจะสั่งซื้อกล่องนึงนี่เห็นเพิ่นว่ามีสิบสองซองว่าซั่นล่ะครับพี่น้องครับเดี๋ยววิธีการใส่นี่มันก็สิมีเอกสารให้อยู่ที่บ่ครับว่าใส่จังไดเนาะ
ครับ แม่นครับ แม่นครับ
เป็นอ่าเป็นผงผสมน้ำกินนะครับพี่น้องครับก็ลองเอาไปใส่เบิ่งครับพี่น้องครับ
ใส่ได้เบิดครับใส่อันเฟียงก็ได้ครับใส่ฉีดเอาใส่สเปรย์ฉีดใส่เฟียง
ลาด
ใส่น้ำขนน้ำโตน้ำอันนี้ทำความสะอาดฉีด กันฆ่าเชื้อโรคน้ำคอกก็ได้ครับ
โอ้ตัวที่เป็นมัน
นั่นถังถังอยู่หันผมบ่แม่นถังฉีดยาได้ครับนั่น
เอาเตเดี๋ยวพาเบิ่งนะครับ <laughs> ก็แสดงว่าตัวนี้ใส่น้ำแล้วก็ฉีดน้ำคอก
แม่นครับอันนี้ผ้มเอากันฉีดคอกน้ำได้ครับ
โอ ครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับพี่น้องว่าแม่นเฉพาะให้กินอย่างเดียวมันนะครับพี่น้อง
ทำความสะอาดคอกนะครับ
เป็นไอ้ ตัวที่ใส่ทำความสะอาดคอกก็ได้โอ้นี่ถังน้ำที่เพิ่นผมวางไว้นี่ไหม
แม่นครับบ่แม่นบ่แม่นถังฉีดยาได้ครับ
เต้ นี่ตรงนี้เนาะ หัวก็กินได้เลยบ่ครับนี่
ครับผมเอาใส่ไว้แล้วนั่น
อืมวันนี้ถังตัวนี้ถังตัวไหนก็
ครับ ครับนี่บ่แม่นบ่แม่นถังฉีดยาเด้
นี่ อันนี้บ่แม่นถังฉีดยานะครับผมก็ว่านึกว่าฉีดยาอยู่ข้างคอกงัวเนาะ
บ่แม่น
อ่า นี่นะครับเพิ่นเอาใส่ในถังนี่ก็ละฉีดพ่นคอกเลยบ่ครับ
แม่นครับฉีดใส่พ่นคอกเลยตัวมันผมก็ฉีดใส่
ตัว โอ้ก็เป็นมันขัดมันมันไหลแมงในน้ำบ่
มันก็ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดที่ไหนขนงามขนเหลี่ยม ผมก็ว่ามันกินเข้าไปบ้านนี้มันก็สิตุ้มมันนี่ก็สิเถือกันมื้อนี้น้ำก็บ่จักแล้วผมฉีดเบิดใส่ตุ้มใส่หยังมันผมก็ฉีด
ครับ นี่นะครับพี่น้องจ้างตัวนี่ที่ <laughs> กินมากะแผลสมานหายดีนะครับพี่น้องเนาะ จากใดก็ลองเบิ่งก็ได้ครับพี่น้องครับผู้ใดเป็นหนักแล้วก็รักษาจังใดแล้วบ่หายนะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้ไปก็ได้แล้วก็บ่แม่นเฉพาะที่งัวที่เป็นแล้วเด้ครับพี่น้องครับเอามาให้งัวที่บ่ทันได้เป็นกินก็ได้เนาะ
ครับ
อ่า นี่แหละครับผม สำหรับมื้อนี้ผมกับพาพี่พาน้องมาเก็บสาระความรู้นะครับพี่น้องครับมีเทคนิคดีๆเพื่อที่จะแบ่งปันให้นะครับพี่น้องครับก็มาเก็บให้พี่ให้น้องไปเบิ่งเนาะก็ นี่นะครับเด้อเอา หาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับติดเบอร์ติดต่อผมก็จะขึ้นไว้ให้หน้าจอตรงนี้นะครับพี่น้อง อ๋อจังในคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องครับก็ขอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ